สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับอู้ โอ้ย ปิดเพลงหน่อยลูกเพ่ เหรอโอ้โห มาใหม่เลยครับหัวลาก อือ โอ้ยสียังเงาเงาอยู่เลยครับพี่น้อง อี สิบสาม ซี โอ้สิบน็อตซะด้วยครับ นี่ โอ้โห แหมยิงมาให้แค่เนี้ย <laughs> ก็ต้องถอดอยู่ดีครับก็เลยยิงให้แค่แค่นี้ครับ โอ้โห เงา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 แต่ตรงนี้ครับตรงนี้ต้องขัด อี สิบสาม ซี ตัวนี้นะครับสิบน็อตนะครับ เพิ่งมาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยครับ โช้คทำไมมันเล็กจังเลยดูดิ โช้ค เล็กขึ้น ใครหาอยู่ครับอู่ชายใหญ่เลยครับหัวลากสวยๆครับ สิบน็อต ฮะ อะไร สวัสดีครับจานโอเฮ้ยช่างโอช่างโอ ทำอะไรครับนี่ ฮะ ขัดกระทะ เอาไปทอดไข่เหรอ <laughs>
ได้แค่นั้นแหละกระทะมันไม่ค่อยเงามันไม่ค่อยเรียบ
ฮะ
ขัดยาก
ขัดยากเหรอ
อ้าวเพราะกระทะมันไม่เรียบเลยที่กระดูกอะ ถ้าได้แบบนั้นน่ะมันขัดง่าย
เนี่ย
อืม มันจะมันขัดยาก มันหยาบไงมันไม่เรียบ
วันนี้ของหัวลากเหรอ
ใช่ของคันนู้นคันนู้นไงไปส่ง
อืมอ๋อนู่นนะที่นั่งขัด
อืม โอ้ไม่ต้องขัดหรอก
เอ๊ะต้องขัด้เลยเนาะไม่ขัดได้ไงมันก็ไม่เงาตัวไหนขัดดิขัดดูดิ
โอ
รถที่ยังไม่ได้ทำเลยเหรอ ฮะ
เด็กยังไม่มา
อู้ยนานที่
จะรู้ไปแล้ว
อู้ อู้ เอื้อหือ มันต้องใช้แรงเยอะเหมือนกันเนาะ
ไปแรง นางยางหนักกว่าคนอีก
<laughs> มากี่โลยาง
อืม
ร้อยโล ถึงไหม
ห้าหกสิบโลได้อยู่ที่กระดูแรงระเบิดมั้ง โอ้ นี่ตัวไม่ต้องขายล้อไปหาที่อื่นขัดดิ
อืม ไม่เดี๋ยวเอาจ้อยกันไปหน่อยปลาโอ้ถอกเกสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อู้ฝาครอบอะไรเนี่ย
ฝาครอบล้อครับ <laughs> ไม่ขายแล้วครับไม่มีธุระใช้เงินครับ
ขายเหรอขายไหม <laughs> โอ้ แล้วหาเงินไปทำไมเนี่ยไม่ใช้เหรอ โอ้ โอ้
ไปนู่นเลยขับนู่นเลย
ง่ายๆมันยาก
โอ้
ขับนู่นเลยจะได้
จานโองานหนักเลยครับ
ถ้ามันถ้ามันเงียบๆมันง่ายไง
งานนี้ขัด รับหน้าที่ขัดอย่างเดียวครับ
ขัดอย่างเดียว
นี่เอามาให้ช่างโอขัด โอ้จะเรียกจานโอหรือช่างโอดีวะ
เปิดเปิด อ้าว <laughs> ลงรถเลย ไม่ได้มองหลัง ไปขึ้นไป
ไปเลย โอ้โหเลย
เออกรองแตกกรองแตกเออ โอ้ ระวังระวังระวัง
พอพอพอได้กินเขาก็ได้ พอพอ
พ่อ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  อืม เออเว้ยแจ๋วเลย โอ้นี่ โอ้อันนี้ของหัวลากอันนี้ เท่าไหร่ลูกพี่คันนี้
ล้านสี่สามครับ
ล้านสี่
ครับผม
ล้านสี่แสนสามหมื่นงี้นะ
ครับผม
โอ้มีเจ้าของยังนี่
นี่นะครับ
มีแล้ว
ครับผม
โอ้รถในนี้มีเจ้าของหมดแล้ว
หมดแล้วครับ
ทำไมมันขายดิบขายดีแท้
ก็เขาสงสารผมคนทุกข์คนยากครับอูเล็กๆจะได้
ฮะ <laughs> โอ้โหนี่อูเล็กๆเหรอเนี่ย
เดินได้ครับ
โอ้ขายขายมากี่คันแล้วเนี่ยเอสเจ็ดร้อยเนี่ย ฮะ ร้อยคันยัง
ยังครับใกล้ๆแล้ว
ยัง
ครับน่าจะเกินห้าสิบแล้ว
โอ้ผมว่าเกินแล้วนะ
น่าจะเกินนะห้าสิบครับ
เนาะ โอ้ เอาเงินเก็บไว้ไหนหมดวะเนี่ย
พูดเล่นเงินเนี่ยขอเบิกเงินหน่อยดิ
โอ้ <laughs> เบิกอีกแล้วโอ้
พูดเล่นพูดเล่น
ย <laughs> ไม่มีให้เบิกแล้ว
นี่ต้อง หัดกระทะจะไปรีบส่งรถเขา
เดี๋ยวเอารถมาโชว์
รถอะไรนะ
เดี๋ยวผมเอารถมาโชว์ฟอร์ดฟอร์ด
รถไอ้ฟอร์ดนะ
อืม
เดี๋ยวยืมรับสาวหน่อยนะใช่ไหม
<laughs> มีเหรอ
ฮะ
ฮะ
ยืมไปรับเด็กหน่อย
ไม่ต้องยืมให้เลยให้ขับเลย
โอเคโอเค ขอบคุณมาก
อืม
ร้านเท่าไหร่พี่
ฮะ
ร้านเท่าไหร่
ล้านสาม ผ่อนเขาผ่อน
ผ่อนแล้วผมก็ผ่อนเหมือนกันพี่
อืม ราชาเงินผ่อน
จ๋า
ตอนนี้ผ่อนโอ้โหผ่อนบ้าน ผ่อนรถ
ทำไมไม่ใส่ไปเลยเนี่ยไปกิ้งไปกิ้งมาทำไม
ผ่อนมอไซค์ โอ้
นะ ยางทำไมไม่ใส่ไปเลยรออะไร
เข้าไปร่างดีกว่าเก็บไป
โอ้ล่างกับเพื่อนนี่ยิกคือเอาทำไมไม่ใส่ไปให้เซ็ตไปเลย
เออ
ใส่เลยครับปลั๊กมาไฟมาใส่เลย
ไปอยู่ไหนคะเนี่ย
ไปชลบุรีครับผม
ชลบุรี
ครับ
โอ้ส่วนใหญ่รถหัวลากจะไปชลบุรีเนาะ
โอ้ธุรกิจหัวลากชลบุรี ใช้ได้นะพี่
โอ้
แหล่งมันเลยแหละ
แหล่งเลยเนาะ
ครับ
เป็นไง ธุรกิจ
ก็วิ่งทุกวันนะครับ
วิ่งทุกวันเลย
วิ่งทุกวัน
ได้เงินมากี่บาทแล้ว
แต่แต่ส่วนใหญ่เราจะหยุดวัน อาทิตย์
หืม
หยุดหยุดทุกวันอาทิตย์อ่ะ
อ๋อหยุดทุกวันอาทิตย์
ครับ
ตอนนี้ได้เงินมากี่บาทแล้วอ่ะ
เงินคิดไปเลยวันละสี่พันยังไงก็ได้พี่อืม
วันละสี่พันไหมที่ได้รับเงินมาแล้วน่ะ
รับเงินมาแล้วใช่ไหม
อืม
ก็คิดไปรอบเดียวก็แปดเก้าหมื่นนี่แหละ
นี่
อืม
ได้มาแล้ว
ใช่
โอนมาแล้วหรือว่าเขาเบิกเงินกันยังไง
ใช่
ฮะ อะไร
รถอยู่นี่
อ๋อนี่ จี พี เอส
ไม่ใช่
วันนี้รถกำลังวิ่งอยู่
จอดจอดเขาบอกว่าจอด
อ๋อ
บริษัทอะไรเนี่ย แอล เอส ที Logistics อยู่หนองขามศรีราชานะ
อ๋อ
นี่รถผม
อ๋ออย่างนี้เลยโอ้ควบคุม
นี่
อยู่ในมือถือเลย
แมน ลานตู้
อ๋อนี่ตอนนี้อยู่ในลานตู้
แมน
โอ้ จี พี เอส มองเห็นงี้เลยเหรอ
ลานตู้สมาร์ทหนึ่งแหลมฉบัง
อ๋อ
ก็ลานตู้มันที่ที่วิ่งวิ่งกันอยู่ประมาณห้าสิบ กว่าลาน แล้วก็
อืม อันนี้อันนี้ ของเสียอะไรนะหกเป็นหกล้อหรือสิบล้อ
หกล้อครับ
หกล้อลากตู้เปล่าอย่างเดียวเหรอ
หนักตู้หนักก็วิ่งครับ
เหรอ อ๋อ
ปกติวิ่งตู้หนัก วันละสองเที่ยว
โอ้รีบทำรถผมผมจะรีบขายผมจะมาซื้อหัวลากเนี่ย
ซื้อหัวลากใช่ไหม
<laughs>
นี่ไอ้นี่มัน
โอ้แปดเก้าหมื่นเลยเหรอ
ดีนะพี่วันละสี่พัน
ดีเลยเนาะ
ก็คิดว่าถ้าตอนนี้วิ่งตู้หนักวันละสองเที่ยวใช่ไหมเที่ยวละสี่พัน
อืม อืม
ก็แปดพัน
เออ
แปดพันเราหักค่าน้ำมันค่าคนขับสักสี่พัน
คนขับเท่าไหร่ฮะคนขับเท่าไหร่
คนขับก็เที่ยวละสี่ร้อย
คนขับเที่ยวละสี่ร้อย
ได้เลยร้อยละสี่สิบเลยร้อยละสิบได้สี่พันก็สี่ร้อย
อ๋อ
สองเที่ยวก็แปดร้อยใช่ไหม
อ๋อ
อืม
คือ งานเขาป้อนตลอดหรือว่าแล้วแต่เราขยัน
ตลอดวิ่งไม่วิ่งไม่ทันเลยแหละ
ฮะ นะ
งานเยอะครับ
โอ้
ถ้าวิ่งถ้าตู้ไม่ติดคือว่ารถไม่ติดคิวใช่ไหม
อืม
อ่าอาจจะได้วันละ ตู้หนักสองเที่ยวแล้วก็มาได้ตู้ตู้เบาอีกประมาณสองสามเที่ยวนะ
โอ้
ตู้เบาได้เที่ยวแปดร้อย
พูดอย่างงี้ผมเริ่มแบบ
ใจเย็นใจเย็นอย่าพูดว่า
<laughs>
ให้มันรวยทีละคน
โอ้ โอ้
ผมว่ามันมันพอไปได้ มองดูแล้วพอไปได้เพราะรถดำมันลำบากแล้วพี่ตอนเนี้ย
โอ้พี่ผมวิ่งไม่เหลืออะไรเลยเนี่ย
ฮะ ลำบากเยอะ
เนี่ยผมอยากให้ไปวิ่งอยู่ขอนแก่นแล้ว
วิ่งเลย
วิ่งดินนี่แหละ
เนาะ
ครับ
ไปด้วยดิ
ไปวะ เขารับห้าคันเบิกวันต่อวัน
นะ เนาะ
อืม
วิ่งอยู่ตรงไหน
ไปไหม ฮะ
วิ่งอยู่ตรงไหน
วิ่งอยู่แถวขอนแก่นเลย
ในเมืองเลยบอก
ครับ
ไปแล้วเนาะ
ไปไหม
ไปแล้วเนาะ
ตอนนี้ผมไปสามแล้วเนี่ยขาดอีกหนึ่งเนี่ย
สี่ไปเลยนี่
ใครขับอ่ะ
โอ้ยคนขับมันจะยากบ่ ไปเลย ฮะ
นี่ครับโอ้ อันนี้ อันนี้ของคันนี้เหรอ
ครับผม
เอาไปทำอะไรอ่ะ
เราจะขยับไปใส่ยาง
อ๋อจะขยับคันนี้ไปใส่ยาง
ครับ
โอ้ไปอยู่ชลบุรีครับคันนี้ไปแบบนี้เลย อันนี้ไปแบบแบบเครื่องสภาพเดิมๆเลยเหรอไม่ได้รีมง remap ให้เขาใช่ไหม
remap ครับ remap
ฮะ
remap
remap แล้วเหรอ
ยางเลยครับ
อ๋อ
แต่ remap ให้เรียบร้อยครับ
แต่ คือขายไปในราคาล้านสี่แสนสามหมื่นพร้อม remap
ครับผม
โอ้ อู้สวยมากเลยอะ
รถเกรดสี่พี่รถวิ่งน้อยรถเกรดสี่รถคันนี้
ฮะ ฮะ อู้ผมอยากดูภายในมากเลยอะ ปีอะไรคันนี้
ปีสองพันสิบสองแล้วมั้งพี่
ปีสองพันสิบสอง อู้ภายในดำแล้วเด้ อืม ไหนอันนี้อะไรอะ เอ้ยชายใหญ่ไอผมเห็นในแอร์ลูปมันคืออะไรแอร์ลูป ฮะ แอร์ลูปอะ
รถมารถมา
<laughs> แอร์ลูปอะ ฮะ
อ่ะรู้
เออแอร์ลูปอะ
เนี่ยไหมนี่
ฮะ
คันนี้เป็นรถเกรดสี่
เออ
รถเกรดสี่
ยังไง
รถวิ่งมา ฮะ
อันนี้มันคืออะไรใบอะไร
ใบ
ฮะ
ประมูลไง
อ๋อใบประมูล
ใช่
อ๋อ
รถเกรดสี่ รุ่น เอส เอส หนึ่ง อี เนี่ยเป็น เอส เอส คือเป็นโค้ดของ หัวลากสิบล้อ
อ๋อ
หนึ่ง อี ก็คือเครื่อง อี สิบสาม
อ๋อ
อ่า เห็นไหม
อืม
นี่จะบอกกิโลมากี่กิโล
อ๋อ โอ้
รถเกรดสี่คันนี้วิ่งน้อย
เกรด เกรดสี่
ครับ สูงสุดก็เกรดห้าเกรดห้าคือรถแบบใหม่มากๆรถแบบใหม่มากๆแบบสามสี่หมื่นโลอะไรเงี้ย
อ๋อเกรดห้าคืออะไร อ๋อมันมีเกรดอะไรบ้าง
ก็เกรดห้าสี่สาม
อ๋อแล้วเกรดหนึ่งอ่ะ
สอง หนึ่งก็มี
ฮะ
รถเกรดศูนย์ก็มี
อ๋อ
รถเกรดศูนย์คือรถวิ่งไม่ได้
<laughs>
เอาพูดจริงๆ
จริงเหรอ
ใช่ถ้ารถเกรดศูนย์แล้ววิ่งไม่ได้
เกรดศูนย์วิ่งไม่ได้แล้วเกรดหนึ่งล่ะ
ครับ เกรดหนึ่งก็โอ้โหเล่นๆหน่อย
อ๋ออันนี้คือเกรดดีเลยใช่ไหมนี่
ใช่
ตัวนี้
ถ้า คันนี้ไปก็เป็นรถใหม่แหละ
อ๋อ เออมันจะมีที่เหยียบตรงนี้ไม่มีบันไดใช่ไหมตัวนี้
ไม่มีครับ
อ๋อเหยียบปุ๊บจับข้างบนตรงนู้น โอ้ สวยมากอ่ะเนี่ยไม่ต้องทำสีเลยคันนี้ เนี่ย ทำไมตาไม่ติดอ่ะ
เอาถังน้ำมันใส่ได้เลยครับ
อ๋อ น้ำมันยังไม่ได้ใส่หรือเปล่า
เอาถังใส่แยกไปดิ ใส่ถังหน่อยนะ ใส่ถังน้ำมันแยกไปให้เรียบเรียบร้อยไปเลย
เอ๊ะอันนี้มันมีตัวแยกใช่ไหม
มีครับ
มีไหม อันนี้ก็แยกเหมือนกัน
ครับ
อ๋อ
มันคัสซีสวยมากเลยนะ
อู้สวยอ่ะอยากได้เป็นเมียน่ะ
เอา
สวยเนาะ
นี่เนี่ยรู้เยอะแยะที่จะเอาตรงไหนรู้ไหน
<laughs> อะไรสวยๆชอบ
พูดเลย พูดอะไรไม่เข้าท่าเลยเนี่ย
โอ้มันมันไม่มีสนิมเลยเนาะ
พี่ขายว่าขายรถพี่เอาหัวลาก
ฮะ ก็ไม่ทำให้จะขายยังไงเขาไม่ทำให้เนาะ
ขายห้าแสนจอดไว้นี่แหละ
ฮะ
ถ้าขายห้าแสนจอดไว้ตรงนี้แหละ
<laughs> จะขายยังไงรถยังไม่เสร็จเลยโอ้ จะขายอยู่นี่รีบทำอ่ะ เออ
ตามคิวดูรถเต็มเลยนะ
มาแล้วครับถังน้ำมัน มีเนียม
เปิดน้ำมันออกก่อนนะเปิดน้ำให้ออกก่อนข้างล่าง ไปใส่ใส่ก่อนก็ได้แต่พอไปเปิดข้างล่าง
กี่ลิตรนี่
หรือจะเปิดไปเลยใส่เปิด
ฮะกี่ลิตรนี่
นี่ไงเขาก็บอกอยู่ในเมืองเกิ้งอยู่เนี่ย
อ๋อ
เออเมืองเกิ้งอยู่เห็นไหมเนี่ย
สามร้อยกว่าลิตร
สามร้อยสามสิบครับ
เนี่ยนะ
ซื้อรถแถมน้ำมันเต็มถังครับพี่น้อง
ที่แรกว่าจะให้สองถัง
<laughs> นี่สองถังมันใส่ตรงไหนได้อะ
ถังละยี่สิบแปดลิตรไงเติมให้สองถัง
เออ โอ้นะ เนี่ยถังถังพวกนี้มันดีตรงที่ว่ามันไม่เป็นสนิมครับถ้าเป็นถังเหล็กมันเป็นสนิมครับ เนี่ย
เดี๋ยวนะไอ้นี่ก่อน ไฟไฟถังก็ไหนไฟข้างล่าง
อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ บายบายครับ ใครที่ อยากจะเล่นหัวลากก็ลอง มาดูที่นี่ครับ